สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน 4289 Channel ค่ะ สำหรับมื้อนี้ลูกหลาน 4289 Channel สิพาไปตามต่อเลขของปู่โต้งอำเภอเพ็ญค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นมีตัวเด็ดตัวดีสิให้แล้วค่ะ สำหรับงวดนี้ 16 มิถุนายนค่ะ ไปตามต่อเลขของปู่โต้งอำเภอเพ็ญค่ะ ไปเบิ่งไปฟังนำกันว่าเพิ่นมีเลขเด็ดๆตัวใดสิให้ค่ะ ติดแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เจริญพร
กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร เจริญพร
โทรมาขอโชคขอลาภให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านค่ะ สำหรับงวดวันที่ 16 ค่ะ หลวงปู่มีตัวใดสิให้ค่ะงวดนี้
ปู่โต้งอำเภอเพ็ญเนาะ
ค่ะ หลวงปู่
งวดวันที่ 16 มิถุนายน
ค่ะปู่ 16 ค่ะ
เอาเลยเนาะ
ค่ะหลวงปู่
หมานบ่ละงวดว่างั้น
บ่ได้เลยค่ะปู่ เงียบกริบค่ะ
อาจารย์ใดก็หลุดอีกเนาะ
ค่ะปู่
สร้างเป็นแต่ว่ากองสลาก
ถ้าบ่แม่นมีโชคมีหมานเนาะปู่เนาะ หลุดเบิดค่ะ
อาจารย์ดังๆก็หลุด
ค่ะปู่
พวกแม่ๆก็หลุด เป็นธรรมดาแหละเนาะ
ค่ะ เอาใหม่ค่ะปู่
ธรรมดามันก็มีหลุดนะ
ค่ะปู่
ขอแก้ตัวแก้มือ เอาเริ่มเลยเนาะ
ค่ะปู่
เอาเลขวิ่งบนล่าง
เลขวิ่งบนล่าง ปู่ให้เด่นตัวใดคะงวดนี้
เดี๋ยวสิบอกทีหลัง มี 3
3
4
4 ค่ะปู่
7
7 ค่ะ
สิมีเด่นวิ่งอยู่สองตัว
ค่ะปู่
เด่นวิ่งบนล่าง มีอยู่สองตัว
ค่ะ
3 กับ 7
ปู่ให้เด่น 3 กับ 7 บนล่าง สำหรับตัวค่ะปู่
แม่น เลขวิ่ง เลขวิ่ง
ค่ะ
จับคู่สองตัวบนล่าง
สองตัวบนล่าง
สิมีหกคู่คือเก่านั่นละ
ค่ะปู่
เอาหลัก 3 เนาะ
ค่ะ
38
38
32
32ค่ะปู่
เอาหลักสี่
ค่ะ
43
43ค่ะปู่
45
45ค่ะ
เอาหลักเจ็ด
ถ้า7มาค่ะปู่ตัวใดน้อ
75
75ค่ะ
79
79ค่ะ
กลับด้วย
ไปกลับด้วย
เนี่ยสิมีตัวกันอยู่สองคู่
บนล่าง ค่ะปู่
มีตัวกันอยู่สองคู่
ค่ะ
70
70
71
71ค่ะ
เลขวิ่งมี เด่น7ร่อง3
เด่น7รอง3นะคะสำหรับตัวเด่นเนาะ
ทีนี้สามตัวอยู่สี่หาง
ค่ะ3ตัวค่ะปู่
สามตัวอยู่สี่หางสามตัวทีนี้ตัวเด่นอยู่สองหาง
ค่ะ
707
707ค่ะ
717
717ค่ะปู่
757
757
758
758ค่ะ
ทีนี้ ตัวเด่นอยู่สองหาง
ค่ะ
สามตัวนี่
ค่ะ
717
717
758
758ค่ะ
นี่แหละที่นี่ คู่เด่นอยู่สอง
ปู่ให้ ค่ะ
โต๊ะต้อนเด้อ
ค่ะ
โต๊ะต้อนก็จะรับเรื่องรถก็ได้ที่กัน
อ๋อปู่ให้เด่น2 หาง
แต่ว่าเลขสองตัวนี่สิบ่เด่นเด้อสิเด่นเบิดนี่แหละ
ค่ะ
สิบ่ถอดออกบ่เด่นอ่ะ เด่นเบิดทั้งหกคู่แหละตัวร่องตัวกันมัน
ค่ะ
แต่ว่าปู กันใจปูมักดิปูมักหลักเจ็ด
ปู่มัก7
ก็ละเจ็ดนี่มันสิมามันสิมาแรง
ค่ะ
จัง75 79 70 71จังสี่นะ
ค่ะลูกหลานชอบ17ค่ะปู่งวดนี้
<laughs> บ่
ค่ะ16 17 ประมาณนี้ค่ะ
เออ
หลวงปู่ชอบเลขหามค่ะงวดนี้
แต่ ฮะ
ชอบเลขหามค่ะหลวงปู่เห็นมีอยู่2หาง
สองหาง
แม่นบ่ค่ะที่เป็นเลขหามค่ะปู่
เลขสาม
เลขหามค่ะปู่
เลขหาม
ยัง ค่ะยัง717แบบนี้ค่ะปู่
ก็เป็นอย่าง
เขาเอิ้นเลขหามแม่นบ่ค่ะปู่ปะปู่มักบ่ค่ะงวดนี้
ปูมากก็สิมัก717นี่แหละกับ 78 กับ758นี่แหละ
อ๋อค่ะปู่ คิดว่าสิมาหามค่ะปู่
แม่น
อ๋อค่ะ
แต่ว่าก็สลับได้คือเก่าหั่นล่ะวะ
ค่ะ ค่ะปู่
คันสิโตด คันสิโตด คันสิสลับนี่ก็สลับสามตัว สองหางนี่ล่ะ
ค่ะ แล้วแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทางบ้านสิมักสิชอบเนาะ <laughs> ลองพิจารณาเอาค่ะ
แม่น
ค่ะ ปู่
แต่ว่าเลขวิ่งนี่ ตัว 3 เป็นตัวรอง
3 รอง
เด่นเลยตัวเลข 7 นี่ล่ะ
เด่นที่ 7 นะคะปู่ ค่ะ
แม่น
ค่ะปู่ ปู่ฝันดีบ่คะงวดนี้
โอ้ย มันบ่เป็นตาหลับตาฝันดอก ฟ้าฮ้อง
อ๋อ ฟ้าฮ้อง
<laughs> ฝนตก
ค่ะปู่
ตกบ่อยู่พุ้นลูก
ตกค่ะ ตกทุกมื้อค่ะปู่
เออ ว่า
ปู่ ถ้าเกิดว่าปู่ฝันดี ปู่โทรส่งไลน์มาบอกกันแน่ ลูกหลานแน่เด้อ
แม่น เออ เดี๋ยวสิโทรไปหาดอก ถ้าฝันดี มันเหลืออีกหลายมื้ออยู่ดอก
ค่ะ ค่ะปู่ สิได้เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องทางบ้านค่ะ
แม่น มันก็สิเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะปู่
มีหยังสิถามปู่อีกบ่นี่
ปู่อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องแหน่ค่ะ
เออ
ให้เพิ่นมั่นใจค่ะ
เจริญพรเด้อ เอฟซีทั้งหลาย
ค่ะ
ขอให้มั่งมีเงินทอง
ค่ะ
ถูกหวยรวยเบอร์
ค่ะปู่
เงินไหลนอง ทองไหลมาเทวดาคุ้มครองสาธุ
สาธุ ค่ะปู่ สาธุค่ะปู่
เจริญพร เจริญพร
ค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร
ค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับปู่โต้งอำเภอเพ็ญค่ะ เพิ่นให้มาแล้วเด้อ ตัวเด็ดของเพิ่นค่ะ ครับ งวดนี้ 16 มิถุนายนค่ะ ชอบบ่ชอบหรือว่าเห็นนำบ่เห็นนำก็คอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปวิดีโอค่ะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทางบ้าน ขอให้เล่นอย่างมีสติเด้อ อยากให้พ่อแม่พี่น้องถูกหวยร่ำรวยไปนำกันค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ลูกหลาน 4289 Channel เด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ